ส่งอันนั่นไปให้อยู่
ตอนนี้เรามาดูวิถีชีวิตของชาวเรือครับ
เออสิพาไป
ดูอะไรครับทำอะไร
แบบว่าน้ำนี่แตะกอนนี่ป่าบ่เคยเน่าก็เสียพอน้ำโรงงานลงมานี่
อ่า
พอน้ำโรงงานไหลลงมาบ่เขาปล่อยน้ำโรงงานลงแป้งอุดรเพิ่มผลลงมาปึ๊บ
อืม
ป่าเฮาก็แทนที่สิเฮานี่กักได้ฮอดฟังได้ฮอดมื้อสองมื้อจังซี่
อ่า
แค่ว่าสองชั่วโมงนี่มันก็ตายแล้ว
โอ้
เออเฮาก็เลยลักปลาบ่ได้แล้วปลาเฮาก็เลยตกลงราคาบ่ได้เพราะว่าเฮาไปฟ้องเรียกร้องเฮาไปฟ้องร้องในว่า
แปลว่าน้ำน้ำปนเปื้อนน้ำ
เขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะ
ใน
เออจุดใดก็บ่ได้ไปฟ้องร้องอำเภอก็บ่ได้ไปเรียกร้องไสก็บ่ได้เพราะว่าเขาอัดเงิน
อืม อัดเงินนายทุนอัดเงิน
เออในทุนนี่คือว่าเจ้าของโรงงานเขาอัดเงินมาปึ๊บ
อ่า
เออเขาก็เลยบ่อันนี้องค์การใดก็เรียกร้ององค์การใดก็บ่ได้
บ่ได้เล่นบ่เพราะว่าเราเป็นประชาชน
เออ เขาเป็นประชาชน
ยากจนเรียกร้อง
ในเมื่อยากจนมาแล้วประชาชนยากจนมาแล้วเขาไปเรียกร้ององค์การใดก็บ่ได้เพราะน้ำลงมาในจุดนั้น
อืม อืม อืม
ลงมาปึ๊บน้ำเหม็นในโรงแป้งเขาปล่อยลงมาจังซี่มันเน่ามันเหม็นแล้วก็คือยังปลาที่รอบเนี่ย
อ่า เออ อืม
คือยังปลานิ่นนี่
อ่า
มันพืชสัตว์ที่ใต้น้ำอยู่ได้เป็นสิบมื้อยี่สิบมื้อบ่บ่ต้องการอากาศหายใจนี่มันก็อยู่ได้แต่คุมื้อนี่สองชั่วโมงมันก็ตายแล้ว
อืม ตายแล้วโอ้แปลว่ามันปนเปื้อน
เออเฮาไปเรียกร้ององค์การใดก็บ่ได้
เรียกร้องไอ้จังหวัดก็บ่ได้
ก็บ่ได้เรียกร้องไสก็บ่ได้
เพราะว่าสู้นายทุนบ่ได้
สู้บ่ได้ว่าเขาเอาเงินไปอัดไปอัดไปอัดนี่ก็แล้ว
อืม วิถีชีวิตของเจ้าเปลี่ยนไปบ่บัดเนี่ย
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปจากมีรายได้
เออมีรายได้มื้อละสิบบาท
จากแต่ก่อนนี่รายได้มื้อเท่าใด
มื้อละสิบบาทเฮาก็เลยเกิดบ่มีรายได้เด้
บ่ได้บ่มีรายได้เลย
บ่บ่บ่มีเลย
โอ้ลูกลูกเมียเดือดร้อนบ่บัดเนี่ย
เดือดร้อนเดือดร้อนแล้วก็ได้เรียกลูกกี่เมียมา
เดือดร้อนโอ้ เออ
เออเอา
แม้แต่แต่ก่อนมีเสือใส่ก็บ่มีเสือใส่
มีบ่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 มีหยัง
บ่มีโอ้วิถีชีวิตไป
ทุกข์ยากหลาย
โอ้นี่คือลูกของพี่แดงซ่านะครับเนี่ยตัวเล็กๆกำลังจ้ำม่ำอยู่
เออเอาขึ้นขึ้นขึ้น เออ
ช่วยกันทำหามาหากินตามภาษาของ
หลานเออ
ของพ่อกับลูก
เออ
ครับ มาดูวิถีชีวิต
เอาขึ้น เออเอาขึ้นเจ้า
ของชาวเรือ
เออสิไปนำบ่นี่
อืม
ต้องไปเนี่ยเออเดี๋ยวสิไปพาไป